สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ซันก็มาตามคำ ที่ได้บอกไปไว้เนาะในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวขนมกระดาษสอดไส้ ทุกคนก็อย่างงงนะคะ ว่าตรงนี้มันคืออะไรมันเป็น แสงจากหลอดไฟมันกระทบลงมาแล้วมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยก็ดู ไม่เป็นไรหรอกดูดิสิวเห่อะ อืมสิวขึ้น งั้นวันนี้เราจะมารีวิวขนมกระดาษสอดไส้คิตตี้กันเลยค่ะ ขนมกระดาษสอดไส้คิตตี้เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ อันนี้นะเราได้เอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้ว แล้วก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลย อืมกลิ่นสตรอเบอรี่หอมมาก ก็จะมีสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวกับสีชมพู ไม่เห็นนะ มันจะเนี่ย อันนี้จะเป็นสีขาว ส่วนนั้นตรงนี้สีขาวกับสีชมพูนะ ได้ยินเปล่าไม่รู้อะ มันจะมีเม็ดๆข้างในนะ สีชมพู สีชมพูจะหอมสตรอเบอรี่มาก ส่วนสีขาวไม่ค่อยมีกลิ่น เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ไส้มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะแต่มันจะเปรี้ยวๆเนาะ เนี่ย ไส้มันอะ เนี่ยคือผงๆที่มันอยู่ข้างใน อุ้ยหก ตอนนี้มันเกาะ มันอยู่ในตู้เย็นมันเลยเกาะกับเป็นก้อนเลย มันต้องเยอะๆอะ อืม อร่อยมาก มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะ แต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยวทำให้มันแตกก่อน เราชิมผงอย่างเดียวมันจะหวาน แต่พอเรากินกับขนมอะมันจะเปรี้ยว แต่เหมือนกับว่าไส้ข้างในอะค่ะ แต่พอกินขนมกระดาษธรรมดาก็เหมือนขนมกระดาษทั่วไปนะ แต่ไส้ข้างในของเขามันจะมีแบบ เปรี้ยวผสมหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่เปรี้ยวจะนำหวานนิดนึง อืม ผง เราเอาไปแช่ตู้เย็นมามันเลยเป็นก้อนเลยอะ อืม สามสิบสองกรัม เห็นไหมอะ แตกมันแบบ ออริโอนะจ๊ะ นี่มีติ๊กเกอร์ด้วย จะบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าเรายังไม่เคยลองของที่มันเป็น ที่มันเป็นหนูอะนะ เดี๋ยวจะไปหามาลองนะ เพราะว่าตอนนั้นไปแล้ว มันหมด มันเหลือแต่คิตตี้ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลองหนูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่หอมสตรอเบอรี่มากเลยนะ ได้กลิ่นไหมอะ มันมีกี่ชิ้นไม่รู้อะ เรากินไปเท่าไหร่แล้ว สามหรือสอง อืม เยอะอยู่นะ ก็ถ้าไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็ถ้าอยากชมการรีวิวขนมกระดาษต่อไปหรือสอนทำขนม รีวิวขนมญี่ปุ่น รีวิวสกุชชี่ หรือสอนทำสกุชชี่ สอนทำสลาม ก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารพวกนี้ของซันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็พยายามจะอัดคลิปอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเวลาว่างมาก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเราอาจจะมารีวิวขนมกระดาษต่อนะ เดี๋ยวหรือไม่ก็เป็นรีวิวขนมญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะดูอีกทีนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ